จ้ากับมื้อเที่ยงอีกวันหนึ่งนะคะ นี่วันนี้มาในทรงเปีย <laughs> โอเคค่ะ ก็ยังคงกินคนเดียวเหมือนเดิม แต่ว่ากินที่บ้าน แล้วก็ทำเองแบบประหยัดนะคะ ก็คือข้าวผัด แล้วก็ไข่ดาว แล้วเบิ้ลสองฟองเลยนะ เป็นคนชอบไข่ดาวที่แบบไม่สุก กินกันเลยค่ะ ผัดเองค่ะ ผัดเอง นี่ดูสีไข่ดาวนะ แต่ก็ดีที่มีผัก เป็นคนชอบกินผัก กินข้าวผัดกับผัก ง่ายๆค่ะ นะคนกินเป็นเพื่อนมาแล้ว ผัดสองจานกับลูกสาว ชีวิตแบบเรียบง่ายก็โอเคนะ อันนี้ชีวิตคนไทยในชัยภูมิ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้โคราช ผัดสองจานให้ลูกสาวจานหนึ่ง คุณมาริน มันกินกับยายเหรอคุณมาริน มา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  มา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 
น้ำเอียงยาย
น้ำโค้ก
อ๋อ
น้ำโค้ก สำเนียงเบอร์กินน้ำโค้ก